ไม้กำลังออก ดอกเก่าก็ยังร่วงครับแต่ร่วงบ่ทันเบิด ที่เหลือนี่คือดอกเก่านะครับเนาะ ดอกใหม่กำลังแตกออกมาอีกทุกคนบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับปีนี้ออกดอกดีดีบางกะ ดอกบ่ค่อยเป็นครับเนาะทุกคน ดอกไม่ค่อยเป็น คืนฝนตกนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้ครับแสงแดดไม่มีครับทุกคน ชมภาพที่สวยครับเบี้ยน้ำเต้าผมรุ่นเล็กรุ่นใหม่ครับเนาะ โคกขี้ดินเบิดครับ กำลังงามโคกดินเบิด กะ เป็นเป็ดกล้วยกับพ่อออกเครืออยู่ครับโอ้นี่หัวปีครับนี่เพิ่งออกเครือใหม่ครับบ่แม่นหัวปี ออกเครือใหม่ทุกคน ออกเครือใหม่ ผมเดินขึ้นที่สูงนะครับเด้อบรรยากาศ อึมครึมนะครับเนาะเย็นสบาย ยามมื้อเช้านะครับเนาะฝนตก ตกทั้งคืนเลย นอนหลับดีครับทุกคนฝนบ่ตกก็แห้งแล้งครับเนาะ พืชผักก็ต้องรดน้ำคือว่าแหละทุกคน ผมสิพาเดินไปเบิ่งน้ำผมบอกเรื่องน้ำแล้ว ก็ พาเพื่อนๆเดินสำรวจด้วยครับเด้อ ที่ไล่ตาที่ผมผมสิพาเดิน <laughs> พาทุกคนเดินครับผม สำรวจเบิ่งอยู่ สวัสดีครับ มุทิพงษ์จากชนดอกเล็กงวดใหม่กำลังออกนะทุกคน ดอกผมก็คิดว่าบ้าน คงตกทั่วประเทศนะครับเนาะ พายุเข้านะครับเนาะ ตกหลายจังหวัด พาสำรวจสภาพครับดวงย่ามเช้าออกลูกดีครับล้นเต็มดินเลยครับบางย่อมก็เลย ล้นเต็มพื้นเลย เมื่อสภาพสวนฝนอัดก็ตกแห้งหลายกะ ช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับเนาะ ยืนจักยืนจักได้บ่ ตาลายครับ ตาลายนะครับเด้อ ยังหาที่ยืนไม่ถนัดทุกคน ช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับเนาะ ออกไม้กำลังออก ดอกเก่าก็ยังร่วงครับแต่ร่วงบ่ทันเบิด ที่เหลือนี่คือดอกเก่านะครับเนาะ ดอกใหม่กำลังแตกออกมาอีกทุกคนไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับปีนี้ออกดอกดีดีคนถ้าฝนตกเนาะ นอนตื่นสาย มึงบอกโยมผมกะ ดกดีคือกันแหละครับ ดกดีดี เขียวดอนถ้าฝนตกเนาะ นอนตื่นสาย มึงบอกโยมผมกะ ดกดีคือกันแหละครับ ดกดีดี เขียวดอก ดูสภาพครับแสงอาทิตย์หายหมดเลย ตื่นเช้ามากอะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ทุกคนเอ้ย พาสำรวจ <laughs> ดอกเล็กงวดใหม่กำลังออกแล้วทุกคน นอนถ้าฝนตกเนาะ นอนตื่นสาย มึงบอกโยมผมกะ ดกดีคือกันแหละครับ ดกดีดี เขียวดอนบุรีครับผม สวัสดีทักทายเพื่อนๆครับเด้อทุกท่าน พาชมบรรยากาศ หลังคืนฝนตกครับ ยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ มุติพงษ์จากชน พาเพื่อนๆเดินสำรวจนะครับเด้อ ที่ไล่ตาที่ผมผมสิพาเดิน <laughs> พาทุกคนเดินครับผม สำรวจพวกนี้ ดอกเล็กงวดใหม่กำลังออกนะทุกคน ดอกไม้กำลังออก ดอกเก่าก็ยังร่วงครับแต่ร่วงบ่ทันเบิด ที่เหลือนี่คือดอกเก่านะครับเนาะ ดอกใหม่กำลังแตกออกมาอีกทุกคนไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับปีนี้ออกดอกที่ดีกลางคืนฝนตกนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้ครับแสงแดดไม่มีครับทุกคน ชมภาพสวยๆครับกล้วยกับพ่อออกเครืออยู่ครับโอ้นี่หัวปีครับนี่เพิ่งออกเครือใหม่ครับบ่แม่นหัวปี ออกเครือใหม่ทุกคน ออกเครือใหม่ ผมเดินขึ้นที่สูงนะครับเด้อบรรยากาศ อึมครึมนะครับเนาะเย็นสบาย ยามมื้อเช้านะครับเนาะฝนตก ตกทั้งคืนเลย นอนหลับดีครับทุกคน จะแปดโมงเช้าอยู่แล้วครับผม แต่แสงอาทิตย์ก็บ่มีหรอกครับ <laughs> ไม่มีแสงอาทิตย์เลยครับ มีแต่ความฉ่ำแฉะนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมสิพา เดินสำรวจสภาพด้วยครับเด้อสภาพยามเช้า หลังคืนฝนตกทุกคน ตกทั้งคืนครับ ตั้งแต่ ช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับเนาะ ออกลูกดีครับล้นเต็มดินเลยครับบางย่อมก็เลย หล่นเต็มพื้นเลย เมื่อสภาพสวนฝนอัดก็ตกแห้งหลายกะ อ่าชุ่มฉ่ำอย่างว่าทุกคนเนาะ ก็อยากให้ฝนตกเนาะทุกคน ถ้า เดี๋ยวผมสิพา เดินสำรวจสภาพด้วยครับเด้อสภาพยามเช้า หลังคืนฝนตกทุกคน ตกทั้งคืนครับ ตั้งแต่ออกลูกดีครับล้นเต็มดินเลยครับบางย่อมก็เลย หล่นเต็มพื้นเลย เมื่อสภาพสวนฝนอัดก็ตกแห้งหลายกะ ฝนบ่ตกก็แห้งแล้งครับเนาะ พืชผักก็ต้องรดน้ำคือว่าแหละทุกคน ผมสิพาเดินไปเบิ่งน้ำผมบอกเรื่องน้ำแล้ว ก็ ดอกไม้หน้าบ้านครับ เบิ่งต้นอันนี้ ไอ้นี่ก็ ดอกเข็มนะครับนะออกดอกดีดีครับหมดงวดแล้วครับ ดูสภาพครับแสงอาทิตย์หายหมดเลย ตื่นเช้ามากอะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ทุกคนเอ้ย พาสำรวจ <laughs> เดี๋ยวผมสิพา เดินสำรวจสภาพด้วยครับเด้อสภาพยามเช้า หลังคืนฝนตกทุกคน ตกทั้งคืนครับ ตั้งแต่ ช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับเนาะ คืนฝนตกนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้ครับแสงแดดไม่มีครับทุกคน ชมภาพสวยๆครับ พาเพื่อนๆเดินสำรวจด้วยครับเด้อ ที่ไล่ตาที่ผมผมสิพาเดิน <laughs> พาทุกคนเดินครับผม สำรวจพวกนี้ ช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับเนาะ ก็ยืนจักยืนจักได้บัด ตาลายครับ ตาลายนะครับเด้อ ยังหาที่ยืนไม่ถนัดทุกคน พาเพื่อนๆเดินสำรวจนะครับเด้อ ที่ไล่ตาที่ผมผมสิพาเดิน <laughs> พาทุกคนเดินครับผม สำรวจพวกนี้ตามสภาพนะครับเนาะ ฝนตกแห้งเพิ่นก็สิล้มนอน ปูกับดินมันก็ข้อหักลงหมดครับทุกคน แต่ฝนตกมากอะ จนถึงช่วงหกโมงเช้าเลยครับ ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดไปปล่อยครับเป็นเป็นละอองฝนอยู่ครับฉ่ำแฉะครับเด้อ แฉะฝนตกครับทุกคน บรรยากาศ อึมครึมครับเนาะเย็นสบาย ยามมื้อเช้าครับเนาะฝนตก ตกทั้งคืนเลย นอนหลับดีครับทุกคน ช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับเนาะ ชลบุรีครับผม สวัสดีทักทายเพื่อนๆครับเด้อทุกท่าน พาชมบรรยากาศ หลังคืนฝนตกครับ ยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ ดูสภาพครับแสงอาทิตย์หายหมดเลย ตื่นเช้ามากอะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ทุกคนเอ้ย พาสำรวจ <laughs> ดอกเบี้ยน้ำเต้าผมรุ่นเล็กรุ่นใหม่ครับเนาะ โคกขี้ดินเบิดครับ กำลังงามโคกดินเบิด ก็ เป็นไป จะแปดโมงเช้าอยู่แล้วครับผม แต่แสงอาทิตย์ก็บ่มีหรอกครับ <laughs> ไม่มีแสงอาทิตย์เลยครับ มีแต่ความฉ่ำแฉะนะทุกคนเนาะ คืนฝนตกนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้ครับแสงแดดไม่มีครับทุกคน ชมภาพสวยๆครับไม่หนาบ้านครับ เบิ่งต้นอันนี้ ไอ้นี่ก็ ดอกเข็มนะครับนะออกดอกดีดีครับ หมดงวดแล้วครับ อ่าออกไม้กำลังออก ดอกเก่าก็ยังร่วงครับแต่ร่วงบ่ทันเบิด ที่เหลือนี่คือดอกเก่านะครับเนาะ ดอกใหม่กำลังแตกออกมาอีกทุกคนไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับปีนี้ออกดอกดีดี บรรยากาศ อึมครึมครับเนาะเย็นสบาย ยามมื้อเช้าครับเนาะฝนตก ตกทั้งคืนเลย นอนหลับดีครับทุกคน จะแปดโมงเช้าอยู่แล้วครับผม แต่แสงอาทิตย์ก็บ่มีหรอกครับ <laughs> ไม่มีแสงอาทิตย์เลยครับ มีแต่ความฉ่ำแฉะนะทุกคนเนาะ ออกลูกดีครับล้นเต็มดินเลยครับบางย่อมก็เลย ล้นเต็มพื้นเลย เมื่อสภาพสวนฝนอัดก็ตกแห้งหลายกะ ดูสภาพครับแสงอาทิตย์หายหมดเลย ตื่นเช้ามากอะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ทุกคนเอ้ย พาสำรวจ <laughs> ดอกเบี้ยน้ำเต้าผมรุ่นเล็กรุ่นใหม่ครับเนาะ โคกขี้ดินเบิดครับ กำลังงามโคกดินเบิด กะ เป็นเป็ดเบี้ยน้ำเต้าผมรุ่นเล็กรุ่นใหม่ครับเนาะ โคกขี้ดินเบิดครับ กำลังงามโคกดินเบิด กะ เป็นเป็ด เดี๋ยวผมสิพา เดินสำรวจสภาพด้วยครับเด้อสภาพยามเช้า หลังคืนฝนตกทุกคน ตกทั้งคืนครับ ตั้งแต่ ช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะครับเนาะ ดองกะ ดองไม่ค่อยเป็นครับเนาะทุกคน ดองไม่ค่อยเป็น ชุ่มฉ่ำอย่างว่าทุกคนเนาะ ก็อยากให้ฝนตกเนาะทุกคน ถ้า ภาพก็เป็นแบบนี้ครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ <laughs> ก็ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเลยครับเด้อ ทักทายยามเช้าครับผม บรรยากาศยามเช้าหลังตามสภาพนะครับเนาะ ฝนตกแห้งเพิ่นก็สิล้มนอน ปูกับดินมันก็ข้อหักลงหมดครับทุกคน แต่ฝนตกมากอะ เออ จะแปดโมงเช้าอยู่แล้วครับผม แต่แสงอาทิตย์ก็บ่มีหรอกครับ <laughs> ไม่มีแสงอาทิตย์เลยครับ มีแต่ความฉ่ำแฉะนะทุกคนเนาะ เบี้ยน้ำเต้าผมรุ่นเล็กรุ่นใหม่ครับเนาะ โคกขี้ดินหมดครับ กำลังงาม